สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์จากร้าน Projector หนึ่งศูนย์แปด วันนี้เรามีโปรเจคเตอร์มาแนะนำให้กับผู้ชมกันอีกเช่นเคย คราวนี้เรามาพบกับเจ้า Acer XL หนึ่งสองสองศูนย์ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยนะครับ Acer XL หนึ่งสองสองศูนย์ โปรเจคเตอร์สำหรับใช้งานในห้องเรียนหรือห้องประชุมขนาดเล็ก ตัวเครื่องหนัก สามจุดเก้า กิโลกรัม เหมาะสำหรับใช้งานติดตั้งแขวนเพดานไม่เคลื่อนย้ายไปมา งานประกอบนั้นมีความแข็งแรงทนทาน และสามารถเปิดเครื่องใช้งานได้นานตลอดทั้งวัน เพราะตัวเครื่องนั้นใช้แหล่งกำเนิดภาพแบบเลเซอร์ ซึ่งมีอายุการใช้งานมากถึง สองหมื่น ชั่วโมงในโหมดปกติ ความร้อนสะสมน้อยกว่า ประหยัดค่าบำรุงรักษาและไม่มีสารประหลอด ค่าความสว่าง สามพันหนึ่งร้อย แอนซี่ลูเมนส์ สามารถฉายภาพขนาด สามสิบถึงสามร้อย นิ้ว ความละเอียด เอ็กซ์ จี เอ Contrast สองล้านต่อหนึ่ง ตัวเครื่องนั้นซูมเลนส์ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ปรับแก้ไขภาพสี่เหลี่ยมคางหมูแนวตั้งได้ สามสิบ องศา และปรับแก้ไขมุมภาพได้ทั้ง สี่ มุม เงื่อนไขการรับประกันตัวเครื่องและหลอดภาพนานถึง สาม ปีกันเลยทีเดียว ด้านหลังตัวเครื่องมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สอง พอร์ต เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ มี Composite Video วี จี เอ In และ วี จี เอ Out สายเสียงรองรับแบบ Mini Jack สามจุดห้า Audio In และ Audio Out ในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี Out เป็นไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อโปรเจคเตอร์ แล้วก็ยังมี อาร์ เอส สองสามสอง ไว้ควบคุมโปรเจคเตอร์ผ่านระบบเน็ตเวิร์ก ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นพอร์ต Mini ยู เอส บี Type B เป็นพอร์ต service สำหรับทางช่างเทคนิคนะครับ Acer XL หนึ่งสองสองศูนย์ โปรเจคเตอร์ที่ใช้หลอดภาพเลเซอร์ ราคาดีที่สุดในตลาดตอนนี้ มีจำหน่ายแล้วทุกช่องทางออนไลน์ และหน้าร้าน Projector หนึ่งศูนย์แปด หลังจากที่เราได้รู้จักกับ Acer XL หนึ่งสองสองศูนย์ กันไปแล้ว วันนี้เรามารับชมภาพตัวอย่างจากโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงการแนะนำเมนูของตัวเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับเฉดสีของภาพตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละโหมดก็จะให้สีที่แตกต่างกันออกไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการปรับความสว่างของภาพ คอนทราสต์หรือความคมชัดเพิ่มขึ้นได้ ตัวเครื่องยังมีฟีเจอร์ Image Shift ซึ่งจะช่วยในการปรับภาพให้ขยับในแนวตั้งหรือแนวนอน หรือจะปรับภาพให้เข้ามุมทั้งสี่มุมก็ทำได้นะครับ ฟีเจอร์นี้เหมาะกับห้องที่ตัวเครื่องและจอรับภาพอยู่ไม่ตรงกัน ก็สามารถใช้วิธีนี้ช่วยได้ สามารถปรับภาพในแนวตั้งและแนวนอนได้สูงสุด หนึ่งร้อย องศา ในส่วนนี้ก็จะเป็นการปรับภาพสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่งปรับในแนวตั้งได้สูงสุด สามสิบ องศา ตัวโปรเจคเตอร์นั้นสามารถปรับภาพแบบกลับหัวหรือกลับซ้ายขวา สำหรับลูกค้าที่ต้องการวางเครื่องโปรเจคเตอร์บนโต๊ะหรือแขวนขึ้นเพดาน หลังจากที่แนะนำเมนูเบื้องต้นกันไปแล้ว เรามาดูภาพจากโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันเลยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ Acer XL หนึ่งสองสองศูนย์ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอของผมจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รบกวนทุกท่านช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Projector หนึ่งศูนย์แปด กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ